สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะพามาดูนะครับกับสายลำโพงนะครับของ mvs ตัวนี้เป็นรุ่น m สองร้อย นะจ๊ะตัวนี้นะครับเห็นไหมจ๊ะโฟกัสโฟกัสแหมไม่เห็นนะครับโฟกัสเดี๋ยวพี่อันจะอ่านให้ฟังนะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะตรงนี้เลยครับนี่จ้าตัวนี้นะครับเป็นนะครับ ofc เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีคุณภาพที่สูงกว่านะครับเพราะว่ายิ่งนะครับความบริสุทธิ์ของทองแดงเนี่ยสูงเท่าไหร่นะจ๊ะคุณภาพนะครับในการนำเสียงก็จะดีขึ้นอ่ะให้ดูนะครับกับสายขาวแดงทั่วไปนะครับอย่างนี้ไหมอย่างนี้นะครับดูเส้นนี้จ้ะเห็นไหมความหนาหนากว่ากันเยอะมากนี่นี่ให้เทียบเทียบเห็นไหมครับ ก็สาเหตุนะครับนอกจากเส้นมันจะใหญ่กว่านะครับ ทองแดงบริสุทธิ์มากกว่าแล้วมันยังมีนะครับในเรื่องของการกันสัญญาณนะครับการกันนอยที่ดีกว่าเพราะดูตรงนี้นะครับเขาจะเคลือบแบบสองชั้นนะครับก็คือข้างนอกนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับที่เป็นแบบไอ้พลาสติกนะครับแล้วข้างในนะครับก็จะมีแบบไอ้ชั้นหนึ่งนะครับเป็นวงกลมนะครับสองชั้นนะครับดังนั้นก็ช่วยกันเสียงรบกวนได้ดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอัปเดตนะครับสายขาวแดงนะครับไอ้ตัวนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับเมตรละสี่สิบกว่าบาทเองก็นะครับเชื่อมลำโพงอ่ะเราก็ใช้สองเมตรก็ไม่เกินร้อยอ่ะถือว่าโอเคนะครับคุ้มค่านะครับนี่เห็นไหม เส้นใหญ่กว่าสัญญาณหนากว่านะครับความบริสุทธิ์มากกว่านะครับใครที่มีงบไม่เกินร้อยบาทอ่ะเออเพียงก็แนะนำนะครับเพราะว่าสองเมตรเนี่ยก็เก้าสิบกว่าบาทเองนะครับ นี่เห็นไหม โอเคครับก็ถือว่าพอใจกับการซื้อครั้งนี้อยู่นะจ๊ะเออใครสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับโอเคครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าจ้ะ